คะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะที่กลับไปก่อนนะคะ บอกเลยนะคะว่าของดีคือตอนสุดท้ายค่ะ ใครเห็นด้วยปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ Thank you for coming นะคะ เพราะว่ามีฝรั่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับปีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า การแข่งขันของเราค่อนข้างจะมีความเข้มข้นและดุเดือดมากนะคะ ทุกๆทีม สุดยอดจริงๆค่ะนักเรียนคะสำหรับปีนี้ใครที่สมัครไม่ทันนะคะ ปีหน้านักเรียนยังมีโอกาสนะคะ ที่จะมาร่วมแข่งขันร่วมสนุกกันสำหรับการ เข้าร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะ และผลก็ออกมาแล้วค่ะ ไม่เสียงแหลมมากนะคะ ปกติครูไม่แหลมขนาดนี้นะคะ เอามอต้นหรือมอปลายก่อนดีคะ ข้างหน้าบอกอนุบาลนะคะ อนุบาลไม่มีนะคะโรงเรียนหนองฉางวิทยาค่ะ เอาเป็นว่าผลมปลายก่อนแล้วกันนะคะสำหรับมปลายที่ได้รับรางวัลชมเชย ได้แก่ ทีมที่ร้องเพลง ดวงจันทร์ในดวงใจค่ะ ศิษย์แม่ผึ้งนะคะ และ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ หรือว่าอันดับที่3ของเราได้แก่ ผลงานเพลง นักรบนิรนามค่ะ เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้ไหมคะนักเรียน ผลการแข่งขันเริ่มเข้มข้นเข้าไปทุกทีนะคะ เหลือรางวัลที่1กับที่2ฟังกันไหนก่อนดีคะ ที่ ฟังที่นี่นะคะ อย่าไปฟังที่2นะคะ โอเคค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน ร้องเพลงลูกทุ่ง พร้อมแดนเซอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ ทีมที่ขับร้องเพลง สัญญาบ้านทุ่งค่ะ นักเรียนชั้นม .6/4 นะคะ และทีมที่ได้อันดับที่2ได้แก่ทีม แอ่แห่ค่ะ อนุสรณ์ศรีปราชนะคะ ยังไงก็ คิดว่าผลคงเป็นไปตามความคาดหวังของนักเรียนทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไร ไม่ถูกใจก็ช่วยไม่ได้นะคะ พูดเลยกรรมการเป็นใหญ่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับผล การประกวด ขับร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ พร้อมแดนเซอร์สำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมที่ขับร้องเพลง พี่ไม่มีแฟนค่ะ และส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ รักเธอทุกพศจะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ แล้วผลการตัดสินก็เป็นไปตามนี้นะคะนักเรียน ขอบคุณนักเรียนค่ะที่อยู่ร่วมกิจกรรมจนจบรายการนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ปีหน้าค่ะเด็กๆเดินทางปลอดภัย